AP Tarot by MukMuay นะคะ ตอนแรกเราว่าจะไม่ทำนะ แต่ สักหน่อยนะ สักคลิปนะคะ Pick a Card ในหัวข้อ คนที่ชอบคุณตอนนี้ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครเราหรือคุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้คนที่ชอบคุณอาจแอบชอบคุณหรือคุณรู้ว่าใครนะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณมีให้ไพ่ให้เลือก3กองนะคะ เราจะให้เลือกจากหน้ากล่องนะคะ จะได้ง่ายต่อการหยิบจับนะคะกล่องที่1นะคะ Romance Tarot นะโรแมนติกหรือ Romantic Tarot นะคะกล่องที่1นะทำสมาธินึกถึงคนที่นึกถึงตัวเองนะถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าใครแอบชอบคุณกองที่2 Tarot de la Nurse นะคะ Tarot de la Nurse กองที่2กองที่3 Golden Wheel Tarot Golden Wheel de la Nurse 3 2 1นะคะนึกถึงตัวเองเท่านั้นทำสมาธิ1จากขวานะป่ะคุณน่าจะได้ละกองที่1มาดูกันว่าคนที่แอบชอบคุณเนี่ยเขาตอนนี้เขามองแล้วก็เขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงกับคุณชอบไม่ชอบหรือเขามองว่าคุณบ้าบอคอแตกหรือว่าเขามองว่าคุณแบบเจ้าชู้หรือเขามองว่าคุณมีความลับหรือเขามองว่าคุณเก่งฉลาดนะหรือยังไงว้า Hierophant ขึ้นมาว้ายเขามองว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขาจ้ะเก้าเหรียญ Hierophant ขึ้นมาพร้อมกับ9เหรียญเขามองว่าคุณร่ำรวยนะแล้วอยากได้คุณเป็นแบบพ่อของลูกแม่ของลูกนะโอ้ร่ำรวยหาเงินเก่งคนที่ชอบคุณเนี่ยมองว่าคุณเป็นคนที่วางตัวดีด้วย The Hermit เป็นคนอยู่ในศีลในธรรม เป็นคนที่ Hermit เป็นคนเงียบๆเป็นคนเก็บตัวนะไม่ชอบสุงสิงกับใครอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม Hermit เป็นคนเงียบๆนิ่งๆเป็นคนธรรมะธรรมโมก็ได้นะสายศาสนาก็ได้นะแบบชอบคุณเขารู้สึกยังไงว้าย ควีนถือดาบเขามองว่าคุณเป็นคนดุนะปากคมดุเชือดเฉือนวาจากล้าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดถ้าตัดสินใจอะไรแล้วก็คือตามนั้นเลยคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมชาวราศีกันเมถุนตุลกุมราศีพฤษภนะคะเน้นหนักธาตุดินนะ ราศีตุล หกไม้เขามองว่าคุณมีการงานหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วนะ อยู่ในระดับที่สูงแล้ว อยู่ในเลเวลที่ดีแล้ว มีความสำเร็จในด้านการงานนะ <sighs> เจ็ดดาบ แต่เขามองว่าคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ปกปิดเขาอยู่ เหมือนคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้บอกทั้งหมด เวลาพูดคุยกับเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้เป็นคนเปิดเผยขนาดนั้นอ่ะ นี่คือเท่าที่เขารู้สึกนะ ที่เขามองคุณ Knight of Cups เขามองว่าคุณเป็นคนใจดี เป็นคน friendly เป็นคนสดใสร่าเริง แล้วก็บางครั้งเขามองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่น่าค้นหา เป็นคนมีเสน่ห์ลึกลับนะคะHigh Priestess เป็นคนที่อาจจะมีสองบุคลิก อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวของตัวเองบนโลกโซเชียลมากนักรู้สึกมันทำให้เขารู้สึกว่าอยากติดตามคุณ คนคนนี้อาจจะเป็น FC ก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว อาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบ แต่อาจจะเป็นเพื่อนในโลกออนไลน์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะ หรือเป็นคนที่คุณไม่รู้จักเลย แต่อาจจะบังเอิญมาเจอThe Tower เขา